Happy New Year โอ้ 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 ซุปไฟนั่นติ ซุปไฟเต็นท์น่ะนะ ไอ้น้อย
เอามากระถูกแม่สิจับไว้มัน
ตำตำตำ พอดีเนาะมาหอที่หนึ่งเดือนหนึ่งเนาะ หุงเครื่องเลยเฮงเฮงปังปังปังตรุ่มตุ้มตุ้ม
บ่โหบ่เฮ็ดได้เฮาอะ
บ่ได้ยินเสียง
เอาเด้อ
โหเลยติโอ
ตายืดดี
ได้เด้อ โอ้เด้อ มาละแม่ สร้างมางัวควายมาเด้อ โอ้เย
โอ้ ฝนตกแล้ว
อาใครเงินให้คำมาเด้อ มาเด้อ โอ้ยเต้น่ะ
โอ้
บัก ข้างนะบ่เห็นโหข้าง
โอ้ย
นาง
สร้างสร้างโหเลยสร้าง
สร้างมาว่าคุ้ย
เด้อแต่ว่า
ว่าคุ้ยมาครบเบิดเด้อ
เอาบ้านให้มันเบิดนี่โอ้ย
มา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 สิ
วันนี้เพื่อนเนี่ย
สร้างมาว่าคุ้ยมาเด้อ
เลี้ยง
เอาน้ำตามปลามีครบเบิดเด้อ
มาแมวกับครบเด้อ
โอ้เด้อ
แม่หนูท้องมั่งหนูกวางกับครบ
ว้าว
เออ มาสู่มาเย็นเด้อ
น้ำมันโลกอนาถเขามาให้เด้อ
โอ้ยที่นานอะไร
โอ้ยในอายเอ้ยเสียงแหบไปเลยนี่
โอ้ โอ้เด้อ รวมสมบูรณ์กับมาน้ำเบิดเด้อ สร้างมามีงัวควายเงินข้ามกำแก้วรังไหนมาเบิดเด้อ จ้าเด้อ
ปลาโลเด้เด็กสัตว์อามาบ่
เอามา
เอามาเบิด
เด้อบาด
ไปจังไรมาจังไรคือมามา แม่นเลยเฮือนหลังนี่พญาแสนเพิ่นปังปังพญาอินทร์เพิ่นแต่งเลยนี่ตกแต่งแล้วบ่ทันได้ให้แก่ไผเลยนี่ท่านบ่มีเครื่องขับของพูดมาเนี่ยมาเปลี่ยน
เออไล่มาเบิดสิ่งอย่างขาคอยยิ่งซ้ายหน่อยใหญ่ เออไล่มาเบิดของขับของพูดเนาะพุทธฟ้าป่าทองลาวก็ได้มาเด้อ
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ติมีหยังแน่
บ่ได้ข้ามพลาดมีหยังแน่กวดเบิ่ง
เอ้ย
มีครบเบิดแล้ว
เออ
คือเนาะ
ครบแล้ว
ครบแล้วลูกบ่ครบแล้วบ่แม่นหยังแน่หั่น
พุทธเนาะ อันนี้เขา อันนี้เนาะ
เออ
มีงานมีของขับของพูดไปมันอยู่เรื่องที่ซ่านอยู่เรื่องเป็นชีวิตคนเจ็บ
นี่เด้อนี่ขยายนี่
อันนี้เนี่ยมันเป็นจะสองโมงขนาดถูกขนาดที่มากบ่ดีได้เด้อ
เฮ้ยคันบ่ดีน่ะบ่เอา
ว่าอาเทพเทพ
คันบ่ดีน่ะบ่เอาได
เออ
บ่ดีสิถามแน่บ่ภาพนี่ไล่หยังมาครบแน่บ่ตัวบ่ทันครบก็มีได้นี่
ได้มาเบิดแต่เด้อของ
คุกซองฟ้าเปิดผ่าซองลาวอะไรมาบ่
ได้มา
ฝากฝากของเราก็ได้มา ได้มาเบิด
ภาษีท่าสาม
เออ
สร้างมา
เด้ข่อยขายยิ่งซ้ายหน่อยใหญ่
ได้มา
ได้มา
คำเออมาคำมาพูดลูกหลาน
ให้ถามอีกแน่พ่อพามบาทหนึ่ง
เออ
โรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคุ้มเครือเจ็บอดอดแอดแอดได้ร่างในกายเนี่ยอาม่าอยู่บ่
บ่
ว้าย
บ่ได้เอามา
บ่ได้อาม่าเราชุดมันเนาะ
เออแต่ของ
เอาแต่ของกับคำของโคตรเนาะมาเนาะ
เออข่อยยิ่ง
ท่านก็สิได้เชิญขึ้นเฮือนได้บาทนี่เอาเชิญพ่อใหญ่พามขึ้นเฮือนเด้อ
โทษโทษโทษ
เปิด
นี่เด็ก
เออ
โอ้ยเราก็ยัน
เออทิศน้อยหนึ่งลูกทิศน้อยหนึ่งเออ เออกินน้ำกาส่งคาเฟ่เออ
อย่าได้มีกำเว้นบาดว่าตีนสุนเจ้าบาปมันยิ่งใส่ขึ้นเอาตีนถูไทยอย่าได้มีบาปหายน้ำเสียนอย่าดังตีนบาดบ่เด็กน้ำน้อยเที่ยวลงพระราชมืนอย่าได้หัวขาดพื้นขาหานให้เพิ่งเขาบาดว่าจนมาขึ้นเอาของเฮือนให้เจ้าไล่นี่เด้อให้เจ้าห้องเฮียกเอื้อนเจ้าของบ้านให้ตื่นนอนบาดว่าพ่อข้าเขาเงินค้ำเกินคาดให้เจะแดนหับต้อนเอาผลขึ้นใส่เฮือนนี่แม่เด้อสา
สาธุ
เออโซกโซกโซก
เฮงเฮงเฮงคำคูณคำคูณคำคูณอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ด้วยด้วย เออขับพูดขับพูด
แล้วคงค่อยว่าโคกเนาะเราหน้าท่าปลาใครจะเขาเอามาเบิ่งสิจกแทน เอาเขาไปไว้วัน
นั่งอยู่ใน เขาอยู่ใช่บัดนี้
เอาเอาออกบ่กระต่ายไง
บ่ป้าจังสี
เห็นบ่
อันมันไม่บักตอกเอาลงมาออกจากขยะนี่ เอาไปเอาไป
เนี่ย
นี่เอาไปเออเอาไปทาน
หน้ามัน
ตอกพระอาจารย์มาแต่งพระแรงพระง่ายตอกมาโห สร้างแยงมาโหตอกพระจิตให้ผู้เฒ่ามานอนเฝ้าเฮือนอูอะมุมะมุนมั่งมหามุนมั่ง
มันเอาอะไร มัน บิด บิดที่ของเอาออก
นอนแล้วมันเมื่อยเด้อ
เอานอนเด้อเออนอนซ่านอน นอนซุ่มกินเย็นเลยนี่เนาะนอนเนื้อสบายกายนอน
ข้างไก่ นี่เอาไปไปเถาอยู่บนในรัง
เอ้ยเออเออ
แล้วคือมันตุบโป่ง
เอ้ยเออเออ
มาฟังกัน
เอ้ยเออเออเมื่อยตื่นไหมพ่อภาพตื่นเลยนอนรับฝันดีนอน
โอ้ยก็เมื่อยเนาะ
เมื่อยพิจารณาตื่นมามานอนเลือดนอนซ่านี่นอนรับฝันดีบ่
โอ้
ฝันว่าจังไรเห็นทั้งที่ได้นี่
เอาไป
เมื่อคืนนี้ฝันว่าเงินคำแก้วเลยแล้วมาลงห้องแทนกับทั้งแก้วคาลานเลยให้เขาร่วมเพื่อนซะไหน
บ่
เสาเฮือนหลังนี้
หวยเราเบิ่งหันวันเห็นยังแหน่
บันไดชื่อว่าท้าวบุญพงษ์ผางตรงชื่อว่าท้าวองอาจแป้นกาบชื่อว่าท้าวบุญเย็นฟ้าเส้นชื่อว่าท้าวตาซื้อลังสีโยคือชื่อว่าท้าวคำแข็งเตียงละแนงชื่อว่าท้าวอรไมยอกไก่ชื่อว่าท้าวบุญโฮม
อืม
วันล่มชื่อว่าท้าวบุญนาหลังคาชื่อว่าท้าวพุกกอยกขึ้นแล้วนะบ่ต้องตัวนี้เด้อ
วันกระเป๋าแม่มาทางนี้นะไก
ก็แม่แต่ว่าเพื่อนนี่รักนี่
เรื่องสดบ่อยู่
พญาแท้เพิ่นปัดให้เพิ่นแปลงเลยภาพเลย ถ้าไผบุญหน่อยมันบ่เห็นบุญหลายจังสิได้บอกเลย แต่ก็สิได้มอบให้เลยถ้าว่าอยากได้ก็สิเอามาขับมาพูดเลยจังสิให้
เออเจ้าต้องรอคนตกลงในร่วมจะน่าซุ่มกันเนาะต้องรอเงินคำคาบุญหลายจะจะพอบุญหน่อยแม่นบ่เห็นหลายเลยใส่โย
ใส่โย ไปไป เอาเอาขวดที่ภาคขวดบาดนี่
อย่าประตูไว้ลูกนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งเป็นระเบียบทุกวันนี้ นั่งดีๆลูกนั่งเป็นระเบียบ
เฮ็ดใบ นี่ว่าเป็นของตาใบ
เข้ามาเข้ามานั่ง
เซ่
พักมาไปบ่ได้ใส่บ่ กาไฟมีบ่กาไฟขัน
หืม
กาไฟขีดตะเกียง ได้ละมาแน่ก็ไกลซะหน่อย
นะผูกแขนข้ามกันเนอะ
เออ
ไป
ภาพอีกบ่ หนึ่ง
แขนภาพ
แต่ว่า
ผูกแขนผ้า
แขนภาพผูกแขนพญาอินทร์
ได้บ่
หืม
ใส่เยอะ
ได้บ่
จังหวะ
เนาะ
เป็นผู้ว่าเนาะ แม่
เขาติด
นั่งดีก่อนเออ
ไปนั่งดีเอาดีเออไป
เออ อันไทยประตูก็นั่งอยู่ไหนก็ได้ เออ เออ
คือเป็นเยโอไฟทางนอกเนาะ
บ่ได้ไข่เนาะ
บ่เป็นยังหรอก
เออ
บ่ได้ขายผู้เอี่ยมทางทางเนาะ
อืมเราขายดอก
ยังเนาะ เบื้องแดดซองคัน
นักของมาพี่
เป็นหยังมันบ่ลง
พ่อใหญ่จะคือว่ามานั่งพี่
อืม
กับพ่อใหญ่ไพ่มานั่งพี่
เออ เออเออเออเกี่ยวไปจังซั่นเลย
เดี๋ยวเขานี่
ประมาณสี่ผู้เฒ่า
เข้าไปไหนเพิ่นจ้ะ
อ่ะนอกก็ควรหาเด้อ
อืมย่อเลยย่อเลย
ไสโย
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 มันยืน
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 ไสยตุภวังไสยมังคละไสยมหามงคลความสมบูรณ์พูนสูงที่มีพวกเจ้าเถินสา
สา
ในร้านสิจับตัว
จ้า
ได้ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้ตกอยู่นี้เคาะบ่เห็นเข็นบ่เข้ามาใกล้นี้
อ่ะถือให้หน่อยเสือ ถือไปเลยเดี๋ยวเด้อมา
หลีไกล
ถือยางเกี่ยวไปงมมาก
สัพพทาสัพพทาสัพพะปณินางเพราะอุบาทหายก็ให้หายหนีเพราะผู้เฒ่าเขามาเพิ่นก็ให้หายหนีเพราะพระราหูอย่าเขามาไกลให้หนีเว้นอีกไกลมึงหนีไปนำพระอาทิตย์ใสแสงเพิ่นเด้อมึงหนีไปนำพระจันทร์เพ็งใสส่องแจ้งแห่งปฏิญาณเพิ่นเด้อมึงหนีไปนำพระอังคารอยู่ผาตั้งผาต่อเพิ่นเด้อไอ้มึงหนีไปนำพระรออยู่ข้างดวงเย็นเพิ่นเด้อหนีไปนำพระศุกร์พระเสาร์บ่ได้ไหว้พระเจ้าในศาสนาเพิ่นเด้อมื้อนี้ราชสีห์ตรงอาจเป็นสิห้องผาดแสงเมืองสิบคนแลนเขาว่าเต่าเก้าห้อยคนแลนเขามาโฮมให้สุมานงอกให้สุออกงอกฟ้าเหมือนดังควันไฟเพราะสีหารข้านสีหาเพราะกังเว้นอย่าได้มาท่านเพราะกังวันอย่าได้มาถาเพราะภายนาอย่าได้มาผจญเพราะเฒ่าแก่เพราะเฒ่าปัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้ตกไป
บ่เลิกบ่ได้ไต่นะแต่มันเทียน
มีในไปไพ่ เที่ยง นี่ก็ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ้ากินแล้วก็มีเป็นหลาน
นะโมตัสสะ
ย่างเกี่ยวไปเกี่ยวมา
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวายพนังสรณังกัสสามิธัมมังอายุวัตนังเตสิวิตังยาวายพนังสรณังกัสสามิสังฆัง อายุวัตนังเตสิวิตังยาวายพนังสรณังกัสสามิ สีสีเสยตัวปะวังเสยมังคลาเสยามหามงคลยังมีเจ้าพญาผู้มีบุญองค์หนึ่งเสด็จมาจากเมืองมันคำทองมาแสวงหาจองสถานที่ตั้งบ้านเพื่อผู้สร้างให้อยู่สมอยู่เย็นความเป็นเข็นเข็ดขวางจังให้บ่มีมาพอจึงตั้งต่อผู้สร้างแปลงไป พระเมตไตรโพธิเจ้าวาดีวันนี้แต่ก่อนกี่พระเจ้าสร้างโพธิสัมภารพระเจ้าผาแผ่ผู้โมพญามารผู้ใจสาโหดบอนนี้บอนพระเจ้าโพธิสัตว์นิกรบอนนางธรณีเอาคำปลูกไว้พาแก่นไทยให้อยู่สวัสดีหมื่นพันปีก็ไม่พ้อยไฟมาต้องบัดนี้เจ้าสินั่งอยู่ห้องแก้วซองเงินคำเขาสินำสอยแหวนมาให้กับทั้งขาสองใส่ดูลังไหลมาเจ้าสิมีสักดาดิที่หัวอาจกับต้องพวนมูญาสิได้แต่งของฝากมาหากับทั้งภรรยาอันงามหนุ่มน้อยน่าซื่นซอยโสภาบัดนี้พอสิพันนานาแต่เดิมดาเข้าจัดแจงเขาหาไม่ผู้เฮือนมีใจเพียรเงียนยากแต่งทงหมากทั้งน้ำบางทิ้งขั้วแค่หาขวัญคมแล้วมีผ้าแต่ละแวกเข้าป่าดันขัวดงดอนเดินโคจรมือแรงมือเศร้าวันคำเศร้าจนแล้วตามมาบางคงกินสุราแก้มเหล้าตื่นมือเศร้าง่ายแล้วเราไป จงใจเขาลงละวาซอกจึงไปพ่อลำลัวพอดีไม่มีสีเอาเป็นสาเหตุแต่จึงแบกขวนใส่ฟันลงตัดไปกงน้ำขาวสาดนี่มันธรรมศาสตร์ไม่คำไม่คูณลำฟันรุ่นขวนเสาเป็นครูที่เกิดอยู่ฝ่ายข้างตีนดอนเดี๋ยวว่างามสลอนสลอนอินแตงผู้ไว้แต่จึงตัดเอาใดมาถากเป็นเสาไปหาเอาบ่หยุดบ่ย่อนเดินเนหอนเข้าป่าลงนาเป็นเวลาปีเดือนติดต่อมือพมือตัวเจ้าอ่อนแห้งยามแรงเขายามง่ายป่าเป่ามือสิบมือความไม่สิไปปีเดือนใดมันยามเขาป่าแดดแห้งห่อนต้นไม้คอยเพียนปีเดือนเขาหกมาขำดวงผลลำย่อยหำผาสุขเย็นบริบนแล้วฟันเฮือนหลังใหญ่บัดนี้คอยจะแต่งพันดอกไม้เส้นเจ้าของเฮือนเขาฟันตกคอใจหักเมื่อเมืองเหนือเขาฟันตกเรือใจหักเมื่อเมืองยาเขาฟันตกฟ้าใจเขาเสียศูนย์ให้เจ้ามาคำมาคูนหงเฮืองเพียงหลาดให้สัพพังสะปาดอยู่ยงอยู่เย็นความเป็นเข็นยายได้ความเจ็บไข้ยายมีว่ามาเยอะ
เร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมา
จะสิญาติกันมาเยอะ
คนเอ๋ ย คนเสาหัวอยู่ป่าหญ้าแฝกคนเสาแหกอยู่ป่าดอนแค่คนเสาแจอยู่ดอยอยู่ถ้ำคนเสาคำอยู่ลงไม่ได้คนฟันลมอยู่ลงสงาวคนคือข่าวเหยียบทองกันมาว่ามาเยอะคนเอ๋ยให้ละล้านกันมาอย่าซาเจ้าตั้งหน้าคำล้อล้อมาเยอะ
โทรศัพท์พัง
ให้เจ้ามาสมบัติอยู่หอเงินกวงอย่าได้หักได้ห่วงอยู่สวัสดีย่อเงินตัวให้เจ้าได้เป็นลาย่อพระธาตุเป็นยอธาตุจอมสูงเงินนุ่นคำเป็นโนดแก้ว
โอ้ย โทรศัพท์พังเขาล่ะ
ใส่ถุงสีเมียเลยเตรียมถุงละบ่
สุขเป็นแล้วอยู่สวัสดี เสาคำให้เป็นแกนสุทรสัวพันว่าเสาบัวเป็นแกนจันทร์หอมสัวแสนมือบัดนี้ขวัญเจ้าไปตัดไม้เสาคำเมาแดดเสียส่วนขวัญเจ้าไปตัดไม้เสาขวัญเสาอยู่ห่มดอดขวัญเจ้าไปตัดไม้กระทอดเสาอยู่ห่มตันดงขวัญเจ้าไปตัดตรงตัดก่อนเสาอยู่โคกคอยคอยขวัญเจ้าขึ้นโคกทรงลงโคกคอยไหวข้ามให้ตามมาว่าว่าเยอะขวัญเอ้ย
เข้ากล้อง เออ
เส้นดังกวนลากุมาลาก็มาสู่เส้นเอาขวัญลูกเต้าอันมาเขาสู่ห้อง
หาคอยอ่านพันหนึ่งฮะ
ให้เจ้ามาทงสร้างเฮือนซ่านบ้านใหม่คัดจะมาหอดแล้วคนเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีเบิดทุกตนทุกคนมีก่อคาเดินสยโยภวังสยมังคลาทีสยาภวันตุเต
อย่าปะเด้อหิว
บ่แล้ว สาธุ เหลือสิบพันแน่เนาะ เก็บไม่สั่งข้าวสารสั่ง
บ่บ่บ่
เหลือสิบพันแน่นอน โอ้ย บ่แม่นตก
ตาหายกว่านี้หากนี้สิทธิไสโยไสโยขอมีไสสนะพระแผ่อาเถิดผู้ใดขอสิ่งเด้อผู้ขอสิ่งไปเด้อนอนหลับให้จะได้เงินพันนอนฝันให้จะได้เงินหมื่นนอนตื่นให้จะได้เงินแสนแบนมือมาให้จะแก้วมิโสดโทษหายหายเสียไปทางใต้มีผู้มาซอยเหลือจะเด้อไปทางเหนือจะมีผู้มาซอยสายจะเด้อตามสองขอบข้างของผู้มีดอกไม้ได้เงินคำมาให้จะเด้ออุอะมุมะมุนมังมุสังโหตุ
อืม ประหยัดได้ก็หังมีอยู่ดอกนางนี่ รู้หาประหยัดใส่
หายกว่านี้หายกว่านี้
คาถาหางคาถาไม่
เฒ่าเอ้ยเอาไป
กายผู้คนไข้ยังมีมาต่อผลจะมาแล้วให้จะเดือมคือดังคำแสงให้จะแดงคือคำน้ำห้อยให้จะมันยืนหน้าให้จะมีไสสนะพระแผ่ผู้โมศัตรูทั้งโลกฆ่าไพ่พยาอุบาทหายห่างไปไกล
เบิดแล้ว
นับตั้งแต่นี้ต่อไปเมื่อนาพวกเจ้ากล้าเหมือนดังที่แดงทรงแสงเรื่องของโลกให้จะพ้นโศกหายอยู่สุขีสุขีเด้อลูกเด้อ
ใช่อ่ะ
มาลังไก
ปีนี้ว่า
อืม อืมอ่าให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขามาเลยคนเลย ตามที่คนเลยมาเต่าของที่วนเลยมาโฮม วัดไอ้ไข่เน่าเด้งแข็ง
ก่อน
แกนี่จ้าที่ลูก อาผูกกัน
หมูยังอีสานให้ได้ก็
กันหน่อย
ผูกผูกผูกร้านมาผูกสาวผูก
เพื่อนน้องน่ะงนหนี
อยู่ไกล แข็งแห้งอย่าเจ็บอย่าจน
กำลังสืบค้นแล้วเอง
อืม
กำลังสืบค้นเนี่ย
มาอีสาน
ก็มี
มีอย่างอีก
คนใหม่ตัวคนอยู่ เจ็บบ่อยหลายคนไข่ยามี นี่ปีนี้ปีหน้า ทุกๆปีให้อยู่ดีมีแห้ง ตั้งใจหาเงินหาคำนำด้วย
อ่าถูก
ถ้าถูกแล้วพอดี
ถูกแล้วบ่ดี
พี่น้องจะหลาย
หายคนนี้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 ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขามาเด้อควันเลยไฟดีผมใส่ไฟไหม้ผูกแขนผูกสายควันมาผมกลัวควันดีอย่าสุไปน้ำพีอย่าสุนี้น้ำเพลินกินข้าวพีเจ้าหาเกี่ยวหมากพีเจ้าค่ายจะขึ้นมาลายทองเปล่าลูกเด้อฝนตกอย่าสุลุงไปหนาฝ่าห้องอย่าสุลุงไปไกลมันยืนมันยืนในสุขให้ลาบเออเกิดมาได้เลี้ยงควายร้อนไก่เป็นเขาคำเลี้ยงควายลำไก่เป็นเขาแก้ว เออมีบุญมีบามีพีมีน้องเดี๋ยวแกให้โชคให้ลาภให้รับให้ด้วยด้วยแต่ก็ด้วยอีกด้วยด้วยด้วย เออเออด้วยด้วยด้วย
อืม <laughs> ทำอะไรคะ
คนนี้หาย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 คนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อคนเลย ไปดีผูกใจไฟไหม้ผูกแขนผูกใจคนมาผูกหัวคนอยู่อย่าไปน้ำพีอย่าสุนีน้ำเพิ่น กินข้าวพี่เจ้าหาเจ้าหมาพี่เจ้าข้าขึ้นมาลายสอบเป่าลูกเด้อ
โดย
เออให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยเกิดมาได้มาดอนเกิดเป็นเขาครับ เลี้ยงกล้วยลำเกิดเป็นเขาแก้วเออ
โดย
มีบุญมีบาแล้วฮักพ่อฮักแม่ฮักพี่ฮักน้องฮักลูกฮักหลานให้สุขให้ลาภให้ร่ำให้รวย เงินคำแก้วให้ไหลมาเอาอังมาบ่เห็นเว้นบ่ตองให้โตเจ้าอยู่สบายให้สุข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  อืมอยู่ดีมีแฮง
ให้เสีย
โอ้มันใช้เงินเด้อจ้า
ข้างใน หาเงินได้
โอ้ยเบิ่งแต่เป่าเรื่องไม่เท่าที่ผูกให้แต่ใช่เขามากี่ไก่ไม่เท่าเด้อคุณโอ้ลูก เออ เออเขามาจะใช่หน่อยบ่ใช่กลางเขามาโดด เออ มันเท่าผูกให้ หายคนนี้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 ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อคนเลยไปดีผูกไส้ไปไม่ผูกแขนผูกสายคนมาผูกกัวคนอยู่อย่าไปน้ำปีอย่าสุนี้น้ำเพลินกินเขาพี่เจ้าหาเกี่ยวมาพี่เจ้าข้า เจ้าขึ้นมาลายสองเปาเด้อเด้อเยี่ยนให้เก่งเซ้งให้ไหลเออ เกิดมาได้เลี้ยงควายรอนไก่เป็นเขาค้ำเลี้ยงควายลำไก่เป็นเขาแก้วมันจะมีบุตรมีบาเดียว ฮักพ่อฮักแม่ฮักพี่ฮักน้องฮักเขาจะเด้อลูกเด้อให้โชคให้ลาภให้ลาภให้ด้วย เอออะไรเป็นเจ้าเป็นนายเออเบิ่งไม่เฒ่าไม่เฒ่ามันยืดมันยืด มามาเถอะใช่หน่อยไม่เฒ่าที่ผูกให้เจ้า มามาเข้ามาเจ้.